เพื่อนๆคะวันนี้เรามาเติมพลังบวกบวก เรามาเติมพลังบวกบวกเข้าตัวกันดีกว่าค่ะคนที่เป็นแฟนเพจของพี่ปุ้ยจะรู้ใช่ไหมว่าพี่ปุ้ยชอบชวนคิดอะไรที่มันเป็นบวกบวก บางทีบวกบวกบวกเลยเพราะพี่ปุ้ยชอบใช่ไหมความคิดบวกของพี่ปุ้ยมันคืออะไรอ่ะมันคือความเพ้อฝันอ่ะไม่ใช่ ความคิดบวกของพี่ปุ้ยคือการมองเห็นสิ่งที่มันเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจะต้องยุติธรรมกับโลกใบนี้ก่อนนะหน่อยนะในโลกใบนี้มีสิ่งดีๆในทุกสถานการณ์เลย ในทุกสถานการณ์มันมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอเพื่อนๆต้องยุติธรรมกับโลกใบนี้ก่อนนะคะต้องยอมรับเรื่องนี้ได้ก่อนนะคะอ่ะเติมพลังบวกกันข้อที่1ค่ะเพื่อนๆจ๋ามองสิ่งที่มีมากกว่าสิ่งที่ขาดเพื่อนๆจ๋ามองในสิ่งที่เรามีเรามีมากกว่าสิ่งที่เราขาดหรือเปล่าบางครั้งอ่ะเราไม่เห็นค่าในสิ่งที่เรามีเพราะเราชินใช่ไหมแต่สิ่งที่เราขาดอ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากได้เพราะเรายังไม่ได้ใช่ไหมอ่ะวันนี้เติมพลังบวกให้ตัวเองไหนลองไปดูซิว่าเรามีอะไรดีๆอยู่ในตัวเราอยู่ในชีวิตของเราบ้างคะข้อที่2เพื่อนๆจ๋า ให้คุณค่ากับตัวเองหน่อยชื่นชมตัวเองหน่อยอย่าลดคุณค่าของตัวเองด้วยคำพูดของตัวเองเองและด้วยคำพูดของคนอื่นไม่เอาค่ะ เราต้องเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองเราต้องเห็นคุณค่าในตัวของตัวเองค่ะข้อที่3มองชีวิตอย่างมีความหวัง ข้อแรกเขาบอกว่าให้หันไปมองสิ่งที่มีใช่ไหมเราเลิกโฟกัสกับสิ่งที่ขาดเพราะว่ามันแค่ยังไม่ได้เนี่ย ข้อที่3เขาบอกใช้ชีวิตอย่างมีความหวังเพื่อนๆมันมีเทคนิคแบบนี้มันมีเคล็ดลับแบบนี้นะเวลาที่เพื่อนๆอยากจะต่อยอดได้อะไร อยากจะได้อะไรอ่ะเขาบอกให้เพื่อนๆขอบคุณในสิ่งที่มีตอนนี้เห็นคุณค่าในสิ่งที่มีตอนนี้ ยินดีในสิ่งที่ได้รับตอนนี้ซะก่อนเถอะแล้วต่อยอดจากสิ่งที่มีตอนนี้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ในสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนาค่ะดังนั้นขอบคุณสำนึกรู้คุณในสิ่งที่ตัวเองมีวันนี้ให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองมีวันนี้แล้วสร้างความหวังใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตเพื่อให้ชีวิตอะค่ะมันมีเป้าหมายในการเดินทางใช่ไหมอ่ะข้อที่4อย่าเสียเวลาคบกับคนที่ยังไง เขาก็ไม่เคยทำให้เรารู้สึกดีได้ ข้อนี้คืออย่างนี้ค่ะ อย่าเสียเวลาคบกับใครที่เขาไม่ได้มีทัศนคติเดียวกับเราเลือกคบคนค่ะ เลือกคบคนและข้อสุดท้ายเพื่อนๆค่ะ ข้อสุดท้ายนี่เป๊ะเลยข้อ 4 เขาบอกให้เราเลือกออกจากคนคิดลบๆใช่ไหมข้อที่ 5 เขาบอกว่าให้เลือกเพิ่มคนที่คิดบวกๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะเพิ่มกัลยาณมิตรคิดบวกเข้ามาในชีวิตของเรา 5 ข้อนี้จะทำให้เพื่อนๆมีวิธีการใช้ชีวิตที่มีความสุขขึ้น มองเห็นความเป็นไปได้มากขึ้น มองอะไรบวกๆมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นค่ะ